สวัสดีแฟนๆทีเด็ดกินเต็มนะครับอยู่กับผมเฮียเผือกนะครับวันนี้แน่นอนว่าเรามีฟุตบอลมาวิเคราะห์กันเจ็ดคู่เป็นประจำทุกวันเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็แน่นอนว่าวันนี้ยังคงมียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เป็นโปรแกรมใหญ่ลงสนามกันอย่างต่อเนื่องก็จะเป็นนัดที่สามแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับก่อนจะไปฟังบทวิจารณ์เช่นเคยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมสักนิดนึงนะครับรวมไปถึงกระดิ่งติดตามนะครับเวลาเราลงคลิปเนี่ยจะได้ทุกท่านจะได้ทราบนะครับจะได้แจ้งเตือนรวมไปถึงช่องทาง TikTok ของผมเองนะครับเฮียเผือกนะครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจอไว้ให้นะครับก็ฝากไปกดติดตามนะครับมีอัปเดตข่าวสารไลฟ์สดเป็นประจำทุกวันรวมไปถึงถ้าสนใจเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา แอท พี เค สามสิบสาม นะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเน้นย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะครับว่าในนั้นเนี่ยก็มีกลุ่มส่วนตัวของผมด้วยนะครับแล้วก็กลุ่มใหญ่ก็จะมีการรันบอลสด ตลอดทั้งวันเลยนะครับบอลสูงบอลต่ำทุกอย่างมีหมดแล้วก็จะมีกูรูท่านอื่นๆคอยให้ข้อมูลอยู่ด้วยนะครับ มาดูคู่นี้ก่อนเลยนะครับเริ่มกันมาวันนี้คู่แรกมาที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับอตาลันตาทีมจากอิตาลีจะเปิดบ้านเจอกับเซลติกทีมจากสกอตแลนด์ มาดูผลงานห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านกันหน่อยนะครับชนะมาสามเกมติดต่อกันแล้วนะครับจากผลงานชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่ง ส่วนฝั่งเซลติกนะครับก็ไม่น้อยหน้านะครับห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับไม่แพ้ใครมาสามเกมติดต่อกัน คู่นี้สถิติการพบกันเนี่ยยังไม่เคยพบกันมาก่อนเลยนะครับ มาดูความพร้อมกันเลยละกันตาลันต้านะครับก็เกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะเวเนเซียมาสองประตูต่อศูนย์ชนะมาสามเกมรวดแล้วนะครับความพร้อมเกมนี้ยังไม่มีพวกหน้าเดิมที่ยังไม่ฟื้นกันนะครับจอร์จิโอ ซาคาวินีราฟาเอลโตรอยมาโกเบเซียนีนี่แล้วก็จาลูก้าสกามาค่าที่ยังบาดเจ็บอยู่เหมือนเดิมเลย วันนี้นะครับจัดเต็มแน่นอนอัตแลนตาระบบหลังสามนะครับแนวรับนำมาโดยเบลาจิมสตี้นะครับประจำการร่วมกับไอแซคเฮเดนเป็นตัวชูโรงแล้วก็มีเซอัตโคลอซินัตอีกหนึ่งตัวมิดฟิลด์คู่กลางเอเดซอนนะครับกับมาเทนเดรูนพร้อมนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวรุกทั้งหลายนะครับชาเดอร์เดเคตลาเลอร์นะครับมีอเดโบลาลุกแมนแล้วก็มาริโอเลเตกี้ ส่วนฝั่งเซลติกเกมล่าสุดเสมออเบอร์ดีนสองประตูต่อสองนะครับในลีกฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็แม้ว่าจะเสมอมานัดล่าสุดแต่ว่าพวกเขา อีกสองเกม เนี่ยสองเกมย้อนกลับไปเนี่ยชนะรวดนะครับ สภาพทีมเกมนี้นะครับแบรนดอนโรเจอร์ของเซลติกจะยังคงไม่มีคาเมรอนคาร์เตอร์วิกเกอร์แล้วก็เกรกเทเลอร์ที่มีปัญหาการบาดเจ็บส่วนที่เหลือพร้อมลงสนามทั้งหมด เซลติกผู้มาเยือนนะครับตัวหลักๆของพวกเขานะครับแนวรับมีอัสตันทรัสตี้นะครับประจำการร่วมกับเลียมสคาเลสนะครับส่วนแดนกลางนะครับมีอาเน่ เอนเกลนะครับก็จะประสานงานกับคารัมแม็กเกเกอร์นะครับแล้วก็มีเลโอฮาตาเตะสามแนวรุกนะครับนำมาโดย นิโคลัสคุนนะครับมีเคียวโกะฟูรุฮาชิแล้วก็ไดเซนไมดะ คู่นี้นะครับแฮนดิแคปเปิดออกมาเป็นฝั่งอัตแลนตาเจ้าบ้านดูดีกว่า หนึ่งจุดสองห้า ต้องบอกก่อนว่าอัตแลนตาชนะมาสามเกมติดกำลังมั่นใจเลยนะครับซึ่งมาเตโอเลเตกี้เนี่ยกองหน้าของอัตแลนตาฟอร์มฮอตเลยสองนัดหลังยิงไปสี่เม็ดนะครับขณะที่เซลติกเนี่ยก็คงจะฝากความหวังไว้กับสามนักเตะชาวญี่ปุ่นดูแล้วอตาลันตาเหนือกว่าพอสมควรเลยนะครับคิดว่าเก็บสามคะแนนได้ผลต่างอย่างน้อยสองประตูคู่นี้อตาลันตาน่าลุ้นนะครับก็คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดอตาลันตาน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเซลติกไปได้สามประตูต่อหนึ่งเชียร์อตาลันตา มาต่อกันที่คู่ห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับก็ยังอยู่กันที่คู่นี้แบรส ทีมจากฝรั่งเศสจะเจอกับเลเวอร์คูเซ่นทีมจากเยอรมันนะครับคู่นี้จะแข่งกันที่สนามกลางนะเนื่องจากสนามของแบรสเนี่ยก็ก็เตะกันที่ฝรั่งเศสนี่แหละแต่ว่าสนามของแบรสเนี่ยเออไม่ผ่านมาตรฐานนะครับทำให้ต้องโยกไปเตะที่สนามกลางห้านัดหลังสุดของแบรสนะครับโอเคเลยทีเดียวนะชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับไม่แพ้ใครมาสามเกมติดต่อกันแล้ว ส่วนฝั่งห้างยาเลเวอร์คูเซ่นนะครับฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครเลยในห้านัดหลังสุด คู่นี้จากสถิติยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับ แบรสเนี่ยไร้พ่ายมาสามเกมติดต่อกันนะครับก็รวมทุกรายการนะก็ล่าสุดเปิดบ้านเสมอแรนหนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมลีกนะครับแล้วก็ผลงานในถ้วยนี้เกมล่าสุดก็ถล่มเอาชนะซาลซ์บวกสี่ประตูต่อศูนย์ทำให้แบรสเนี่ยมีหก แต้มเต็มจากการลงสนามสองนัดในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถือว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับ ความพร้อมเกมนี้ยังคงไม่มีบรัดเล่ล็อกโก้นะครับมีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็ต้องเช็คฟิตอับเดลาซีมาด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็มีพวกเอ่อชูเลียงเลอกาเดียวนะครับก็ก็เจ็บตอนวอร์มร่างกายในเกมล่าสุดนะครับแต่ว่า มีข่าวดีในเกมนี้นะครับสำหรับสำหรับเอ่อแบรสนะครับก็คือจะได้ตัว มัสซาดิโอไอดาร่าพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวหลักๆของแบสนะครับจะนำมาโดยกลางนะครับมาดี้กามาร่านะครับจะประสานงานกับปีแอร์ลิวเมอร์ลูนะครับแล้วก็แนวรุกทั้งหลายมีลูโดวิกอาช็อกนะครับแล้วก็มีพวกโรแมงเดลกาสติเย่ส่วน พวกริมเส้นอีกหนึ่งตัวที่อันตรายก็คือมาซิอัสเปเรล่านะครับ มาดูเลเวอร์คูเซ่นผู้มาเยือนกันบ้างนะครับชนะมาสามจากห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการเกมล่าสุดชนะแฟรงก์เฟิร์ตมาสองประตูต่อหนึ่งในเกมลีก ผลงาน ของ ยู ซี แอล ในฤดูกาลนี้เนี่ยมีหกคะแนนเต็มเช่นเดียวกันนะครับก็ล่าสุดคว้าชัยเหนือ เอ ซี มิลานหนึ่งประตูต่อศูนย์ถือว่ามวยถูกคู่เลยนะครับสภาพทีมเกมนี้ชาเบียลองโซเช็คความฟิตกองหน้าตัวเก่งวิกเตอร์โบดิเฟสที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนเล็กน้อยแต่คิดว่าน่าจะ ลงเล่นได้ตามปกติในเกมนี้นะครับส่วนตัวอื่นๆเนี่ยถือว่าพร้อมกันหมดเลยนะสำหรับเลเวอร์นะครับผมกำลังค่อนข้างพร้อมแนวรับของเลเวอร์คูเซ่นนะครับมีเอ็ดมอนด์ทัปโซบานะก็จะยืนกับโจนาธานทาแล้วก็เอ่อปีเอโรอินกาปิเย่นะครับ มีวิงแบ็กเป็นเจเรมี่ฟิมปงนะครับแล้วก็อเล็กซ์กิมาโดแดนกลางกรานิกชาก้านะครับบัญชาเกม ร่วมกับอเล็กซ์กาเซียนะครับแนวรุกมีมักแตงเตริเย่นะครับโฟเรนเวียตแล้วก็กองหน้าวันนี้อาจจะเป็นแพทริกชิกที่ได้ออกสตาร์ทก่อนโบนิเฟส คู่นี้นะครับเป็นเลเวอร์คูเซ่นผู้มาเยือนดูดีกว่า หนึ่งช่วงตัวนะครับหนึ่งลูกนี่เป็นการดวลกันครั้งแรกของทั้งทั้งสองทีมด้วยนะครับโดยผลงานช่วงหลังของแบสเนี่ย ไม่แพ้ใครมาสามเกมติดต่อกันก็แสดงให้เห็นถึง ศักยภาพของทีมนะครับที่ต่อยอดมาจากซีซั่นก่อนเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเพิ่งที่จะประสบการณ์ในเวที ยู ซี แอล เนี่ยแม้ว่าจะยังไม่มีนะแต่ว่ามาเล่นสองนัดในปีนี้เนี่ยชนะมาสองเกมรวดนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์พอสมควร ส่วนลิเวอร์คูเซ่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าคว้าชัยมาสองเกมรวดเช่นกันนะครับแล้วก็มีข่าวดีก็คือการได้โฟเรนเวียตเนี่ยหายเจ็บกลับมาเนี่ย เกมรุกดูดูดีขึ้นเยอะเลยอะสำหรับห้างยานะครับวันนี้เนี่ยคิดว่าศักยภาพโดยรวมยังดีกว่าแบสนะครับแล้วก็วันนี้ต้องไปเตะกันที่สนามกลางด้วยบวกกับผมยังมองว่าทีเด็ดในม้านั่งสำรองของเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยของชาเบียลองโซ่เนี่ยดูดีกว่านะครับประสบการณ์ในเวทียุโรปก็มากกว่าดังนั้นวันนี้คิดว่าเลเวอร์จะบุกชนะแบสได้นะครับโจทย์หนึ่งประตูเนี่ยก็คือเสมอตัว ผมมองว่าลุ้นเลเวอร์น่าลุ้นกว่านะครับโอกาสที่จะชนะ สองหนึ่ง มันก็มีค่อนข้างเยอะนะครับแต่มองว่าน่าน่าลุ้นเลเวอร์เนี่ยยิง สามหนึ่ง นะครับดังนั้นวันนี้นะครับเชียร์เลเวอร์สนุกกว่านะครับเลเวอร์คูเซ่นชนะแบรสสามประตูต่อหนึ่งต่อเนื่องกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเลยนะครับก็วันนี้อยู่กันยาวๆนะคู่ต่อมานะครับตีสองนะครับแอตเลติโกมาดริดนะทีมจากสเปนจะเจอกับลิวทีมจากฝรั่งเศสนะครับ ห้านัดหลังสุดของแอตมาดริดไม่แพ้ใครเลยนะครับก็ถือว่าอ้อขออภัยแพ้หนึ่งนัดนะครับก็ชนะมาสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งซึ่งแพ้หนึ่งนัดเนี่ยเป็นการแพ้เบนฟิก้าในเกมเยือนแบบยับเยินเลยนะศูนย์ประตูต่อสี่ในถ้วยใบนี้นะครับ ส่วนลิวห้านัดหลังสุดผลงานดีมากไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะสามเสมอสอง คู่นี้สถิติยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ มาเช็คความพร้อมตราหมีกันหน่อยนะครับตราหมีแอตมาดริดของซิเมโอเน่ก็ เกมสอง สองนัดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกมในในในถ้วย ยู ซี แอล เกมล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้เบนฟิก้าแบบเละเทะศูนย์ประตูต่อสี่ในนัดที่สองก็ต้องบอกว่าวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านเอาแน่นะครับสำหรับตราหมี ก็เกมลีกเกมล่าสุดก็เฉือนชนะ เลเลกาเนสไปสามประตูต่อสองนะครับ สภาพทีมเกมนี้นะครับ ซิเมโอเน่ไม่มีปัญหานะจะขาดแค่ผู้เล่นที่บาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับโรบินเลอนอกมองมาโกสยอเรนเต้แล้วก็เซซาอาร์สปิลิกวยตาส่วนขาประจำอื่นๆยังอยู่กันครบนะครับแอตมาดริดแนวรับนำมาโดยโคเซ่คิเมเนสนะครับมีพวกอักเซลวิทเซลนะครับเจลมองลองเล่แดนกลางนะครับ โรดิโกเดปอกับโกเก้พรปั้นเกมนะครับแนวรุกมีพวกอูเรียนอาวาเลสนะอองตวนกรีสมันแล้วก็อเล็กซานเดอร์ซอลอส ส่วนฝั่งลิวลิวผู้มาเยือนนะครับก็ต้องบอกว่าฮือฮามากนะนัดก่อนใน ยู ซี แอล เนี่ยเปิดบ้านชนะราชันชุดขาวหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก่อนที่ ในเกมลีกนะครับก็เสมอโมนาโกแบบไร้สกอร์นะครับทำให้ไม่แพ้ใครมาห้าเกมติดต่อกันแล้วนะครับสำหรับลิว ลิวเนี่ยวันนี้มีข่าวดีนะครับได้เบนจาแมงอองเดรนะมิดฟิลด์กัปตันทีมพ้นโทษแบนในลีกกลับมาเสริมทัพในเกมนี้ด้วยนะครับแต่ว่ามีหนึ่งตัวเดี้ยงนะครับมิเชลบัคเกอร์เจ็บมาจากเกมลีกนัดล่าสุดรวมไปถึงตัวที่เจ็บก่อนเจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอิสไมลี่นะครับมีพวกเอ่อซามูเอลอุมติตี้นะครับมีเตียโกซานโตสแล้วก็เอตองเอ็มปัปเป้นะที่บาดเจ็บอยู่ก่อนแล้วขุมกำลังหลักๆของลิวนะครับแนวรับมีโตมาเมอร์นีเย่นะครับ มีพวกเอ่อบาโฟบาโฟเด ดิกาติเก้นะแล้วก็มีพวกกาเบียกุสมันซันแดนกลางนะครับอังเดลโกเมสประสานงานนะครับมีพวกอังเจลโกเมสก็ยังอยู่นะครับแล้วก็กองหน้าตัวเป้าตัวชูโรงของลิวก็คือโจนาธานเดวิสนะครับ นี้แฮนดิแคปเปิดออกมาเป็นตราหมีเจ้าบ้านดูดีกว่าถึง หนึ่งจุดสองห้า แน่นอนว่า ตราหมีแอตมาดริดเกมล่าสุดฟื้นแล้วนะครับก็ลาลิก้าสองเกมเนี่ยเสมอหนึ่งชนะหนึ่งนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเกมนัดนี้เนี่ยได้เล่นในบ้านนะเราก็ไม่ง่ายแน่นอนเพราะว่าลิวเองผลงานช่วงหลังถือว่าใช้ได้เลยนะครับแม้ว่าศักยภาพของลิวขุมกำลังของลิวเนี่ยอาจจะดูเป็นรองอยู่บ้างว่าถ้าลิวเนี่ยมาดีๆมาเน้นรัดกุมเนี่ยถือว่ามีทีเด็ดเลยนะครับสำหรับลิวดังนั้นเนี่ยเปิดออกมากำแพงค่อนข้างสูงนะครับสำหรับตราหมีคิดว่าถ้าเกิดชนะก็แค่ลูกเดียวก็แค่ก็แค่ชนะแบบหวุดหวิดนะครับสองประตูต่อหนึ่งอะไรอย่างนี้ดังนั้นเนี่ย มุมลุ้นลิวมาเนี่ยลุ้นได้สนุกมากกว่านะครับลุ้นมายื้อเสมอนะครับก็ก็อย่างที่บอกไปนะถ้าแพ้ก็แพ้หวุดหวิดนะสำหรับลิวดังนั้นวันนี้มุมลิวน่าเชียร์กว่านะครับคิดว่าบุกเสมอแอตมาดริดได้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาต่อกันที่คู่บิ๊กแมตช์กันหน่อยนะครับตีสองคู่นี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับบาร์เซโลนาทีมจากสเปนจะเจอกับ บาเยิร์นมิวนิกยอดทีมจากเยอรมัน มาดูบาร์ซ่าห้านัดหลังสุดนะครับชนะสี่แพ้หนึ่งนะครับก็ผลงานเนี่ย แพ้หนึ่งเนี่ยก็คือแพ้ตั้งแต่แพ้โอซาซูน่าแล้วนะครับนานละซึ่งชนะมาสามนัดรวดเลยสำหรับบาร์ซ่าส่วนฝั่งบาเยิร์นมิวนิกนะครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่ง การที่แพ้หนึ่งก็คือการแพ้แอสตันวิลล่าในเกมที่ไปเยือนวิลล่าพาร์คนะครับในศึก ยู ซี แอล เกมล่าสุด มาดูห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับคู่นี้เหมือนงูหลามกับเชือกกล้วยยังไงอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าห้านัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ย เจอกันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งหมดแล้วก็เป็นบาเยิร์นมิวนิก สามารถเอาชนะบาร์เซโลนาได้ทั้งหมดทั้งห้านัดนะครับซึ่งสกอร์เนี่ยค่อนข้างขาดทั้งห้านัดเลยนะปี สองพันยี่สิบสอง เจอกันในศึก ยู ซี แอล บาเยิร์นบุกมาถล่มบาร์ซ่า สามศูนย์ นะครับเล่นกันในบ้านบาเยิร์นก็ชนะบาร์ซ่า สองศูนย์ นะครับย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด บาเยิร์นเปิดบ้านชนะบาร์ซ่า สามศูนย์ ไปเยือนก็ชนะบาร์ซ่า สามศูนย์ แล้วก็แมตช์ที่เป็นประวัติศาสตร์เลยนะครับปี สองพันยี่สิบ บาเยิร์นบุกไปเอาชนะบาร์ซ่าถึงแปดประตูต่อสองเหมือนงูหลามกับเชือกกล้วยยังไงอย่างนั้นนะครับคู่นี้เรื่องของสถิติก็อาจจะเป็นแค่ตัวเลขนะครับเพราะว่าตอนนี้เข้าสู่ยุคใหม่แล้วด้วยกันทั้งคู่มาดูบาร์ซ่าของฮันซีฟลิกนะครับเกมนี้ยังคงไม่มีผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างมาร์คอังเดรเทสเตเกนที่บาดเจ็บนะครับรวมไปถึงโรนันอัลราโฮที่เป็นสองตัวหลักนะครับเฟรานตอเรสก็ยังเจ็บอยู่นะครับขณะเดียวกันเกมนี้เช็คความฟิตอังเดรคริสเตนเซนนะครับเอริกาเซีย ซึ่งเกมนี้อาจจะมีการปรับทีมเล็กน้อยนะครับจากเกมลีกนัดล่าสุดที่เปิดบ้านถล่มเซบีย่านะครับตัวหลักของบาร์ซ่าในวันนี้นะครับ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับนำโดยชูกุนเด้เปากูบาซี่อินยิโกมาติเนสนะครับแล้วก็อเลฮันโดเบลเด้แดนกลางเปดี้นะครับพร้อมบัญชาเกมร่วมกับมาร์คคาซาโดนะครับแล้วก็เฟมิโลเปสนะครับหรือว่าอาจจะเป็นแดนนี่โอโมก็เป็นไปได้นะครับส่วนแนวรุกมีรามินยาเมาโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้แล้วก็ราฟินยาเป็นสามตัวหลักแดนบนเหมือนเดิม ส่วนบาเยิร์นมิวนิกของแวงซองกอมปานีนะครับก็เกมล่าสุดฟอร์มหรูนะเปิดบ้านอัดสตูดการ์ดมาสี่ประตูต่อศูนย์นะครับความพร้อมเกมนี้นะครับอเล็กซานดราปาโปวิชมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่ฟอร์มกำลังกระฉูดเนี่ยไหปลาร้าหักนะครับทำให้วันนี้เนี่ยลงสนามไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับอาจจะต้องมีการปรับทัพ ตัวผู้เล่นหลักๆของบาเยิร์นผู้มาเยือนนะครับมานูเอลนอยเออร์ยังพร้อมเฝ้าเสานะครับแนวรับไดโยอุบาเมกาโนกับคิมมินแจยังพร้อมยืนนะครับมีอังฟอร์โซเดวิสเป็นวิงแบ็กซ้ายแล้วก็แบ็กขวาจะใช้ราฟาเอลเกเรโรแดนกลางโจชัวคิมมิชนะครับแล้วก็วันนี้อาจจะเป็นโอกาสของชูเอาปาลินยาส่วนแนวรุกมีโทมัสมุลเลอร์นะครับมีไมเคิลโอลิเซ่แซดนาบี้แล้วก็แฮร์รี่เคนเป็นกองหน้าตัวเป้า แน่นอนว่า ฮันซีฟลิกกุนซือบาซ่าคนปัจจุบันเนี่ยรู้ดีอยู่แล้วนะครับตัวเองเคยคุมบาเยิร์นมิวนิกมาก่อนนะครับแล้วก็เป็นคนเยอรมันด้วยคู่นี้เนี่ยสูสีกันมากนะครับแฮนดิแคปเปิดมาให้เสมอเลยนะครับแม้ว่าบาซ่าจะได้เล่นในบ้านก็ตามก็เป็นเกมที่ต้องการสามคะแนนทั้งคู่นะครับเพราะว่าคู่เนี่ยออกสตาร์ทสองเกมแรกของ ยู ซี แอล เนี่ยด้วยการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งเออนะเฮ้ยขออภัยด้วยการชนะหนึ่งแพ้หนึ่งทั้งคู่ทำให้แข่งมาสองนัดเนี่ยเก็บได้สามคะแนนทั้งคู่ดังนั้นวันคู่นี้จะหวดกันไฟแลบแน่นอนนะครับเพราะว่าทั้งคู่ต้องการมีแต้มโดยเฉพาะบาซ่าได้เปรียบเนื่องจากได้เล่นในบ้านนะครับพร้อมที่จะเดินเครื่องเต็มสูบขณะที่เสือใต้ผมมองว่าแลกหมัดแน่นอนนะครับก็มีทีเด็ดในการเข้าทำไม่แพ้กันเลยนะครับ ดูแล้วแลกกันมันโอกาสออกได้ทั้งสามหน้านะครับซึ่งจากสถิติแม้ว่าจะเป็นงูหลามกับเชือกกล้วยอย่างที่บอกไปแม้ว่าจะเป็นบาเยิร์นดูดีกว่าทั้งหมดแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยเข้าสู่ยุคใหม่ทั้งคู่แล้วนะครับเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนเฮดโค้ชใหม่ในฤดูกาลนี้ทั้งคู่ทั้งบาซ่าแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกคู่นี้ดูแล้วหน้าที่จะออกเสมอเนี่ยสูงมากๆนะครับแต่ว่าผมยังมองว่าขุมกำลังของบาเยิร์นเนี่ยตัวสำรองบรรดาตัวสำรองเนี่ยยังมีทีเด็ดมากกว่าบาซ่านะสำหรับบาเยิร์นผู้มาเยือนนะครับของแวงซองกอมบานี วันนี้ถ้าเกิดจะมีผู้ชนะผมยังมองว่าบาเยิร์นมีโอกาสชนะมากกว่านะครับดังนั้นคู่นี้ขอฟันธงเลยแล้วกันเชียร์บาเยิร์น ผู้มาเยือนสนุกกว่าจากสถิติแล้วก็ทีเด็ดในมานั่งสำรองนะครับดังนั้นคู่นี้คิดว่าบาเยิร์นมีโอกาสที่จะบุกมาสอยบาซ่าได้ถึงถิ่นสองประตูต่อหนึ่งคู่นี้ผมชอบบาเยิร์นมิวนิก ต่อเนื่องกันเลยนะครับมากันที่อังกฤษกันบ้างนะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีมจากอังกฤษจะเปิดเอติฮัดต้อนรับการเยือนของสปาร์ตาปรากทีมจากเช็ก ห้านัดหลังสุดของซิตี้นะครับชนะสี่เสมอหนึ่งเป็นการชนะสามนัดติดต่อกันส่วนฝั่งสปาร์ตาปรากนะครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สอง คู่นี้ head to head ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับ เช็คความพร้อมของซิตี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเกมนี้เช็คความฟิตคายวอลเกอร์ที่ไม่ฟิตนะครับจนไม่มีชื่อในเกมล่าสุด ที่บุกชนะวูฟแฮมตันสองประตูต่อหนึ่งนะครับเควินเดอบรอยก็ มีอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบนะครับก็วันนี้มีลุ้นกลับมาเป็นตัวเลือกต้องเช็คหน้างานอีกทีนึงนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้ามากที่สุดก็แค่บนมานั่งสำรองนะสำหรับเดอบรอยนะครับทั้งนี้โรดรี้บาดเจ็บยาวไม่มีแน่นอนนะครับรวมไปถึงออสการ์บ๊อบ ตัวอื่นๆของแมนซิตี้นะครับรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับแนวรับมานูเอลอาคานจี้จอห์นสโตนนะครับริโก้รูอิสนาธานอาเก้มาแล้วนะครับ แดนกลางอิลไคกุโนกันนะครับวันนี้มาติอุสนูเนสมีโอกาสได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแนวรุกทั้งหลายแจ็คกีลิชฟิลโฟเดนแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์เป็นกองหน้าตัวเป้า ส่วนฝั่งสปาร์ตาปรากนะครับฟอร์มการเล่นไม่ค่อยจะสม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะครับเกมล่าสุดเนี่ยชนะได้นะในเกมลีกนะครับย้อนกลับไปก็แพ้ ก็เกมชนะแพ้เสมอแพ้ชนะมาอยู่อย่างนี้นะครับสปาร์ตาปรากผู้มาเยือนวันนี้เนี่ยเตรียมกลับมาเล่นชุดชุดใหญ่แบบจัดเต็มเลยนะครับเพราะว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะในเกมลีกเนี่ยที่ที่เอาชนะคู่แข่งมาได้เนี่ยพวกเขามีการ rotation บางตำแหน่งเพื่อรอเจอซิตี้ในเกมนี้โดยเฉพาะเลยนะครับเกมนี้เนี่ยไม่มีแค่ เอลิอัสคอปโบที่มีปัญหาการบาดเจ็บที่เหลือเนี่ยถือว่าพร้อมลงสนามนะครับสปาร์ตาปรากผู้มาเยือนนะครับอาวุธหลักๆในแดนหน้านะครับมีพวกดิมาเซวิชนะครับลูคัสฮาลัสลินแล้วก็อับเบลรามานีนะครับพวกนี้จะเป็นสามประสานในแดนบนแล้วก็มีความอันตรายนะครับคู่นี้เป็นเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ดูดีกว่าถึง สองจุดเจ็ดห้า เป็นเปิดมาเนี่ยกำแพงสูงมากๆนะครับแน่นอนว่าชื่อชั้นศักยภาพทุกอย่างรวมไปถึงความได้เปรียบเนื่องจากการได้เล่นในบ้านด้วยองค์ประกอบรวมทั้งหมดเป็นแมนซิตี้ที่เหนือกว่าราวฟ้ากับเหวเลยนะครับแต่ว่าประมาทสปาร์ตาปาร์คไม่ได้เลยเพราะว่าพวกเขาเล่นใน ยู ซี แอล มาเนี่ยเก็บได้สี่คะแนนจากสองนัดเท่ากับว่ายังไม่แพ้นะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งอย่างไรก็ตามวันนี้เป๊ป กัวร์ดิโอล่าแน่นอนว่าบุกอยู่ข้างเดียวนะครับถ้าไม่ผ่อนคันเร่ง มีโอกาสชนะแบบขาดลอยถ้าไม่ผ่อนคันเร่งซึ่งตามสไตล์แมนซิตี้เนี่ยครองบอลบุกอยู่แล้วมีโอกาสเข้าทำอยู่แล้วนะครับดังนั้นวันนี้เชียร์แมนซิตี้มันมีลุ้นมากกว่าเชียร์สปาร์ตาปาร์คอยู่แล้วอะนะครับเพราะว่าเป็นบอลที่แม้ว่าจะเปิดมาเยอะมากๆนะแล้วก็ต้องสี่ประตูถึงจะถึงจะเรียกได้ว่ารับเต็มๆอะแต่ว่า คือ มองแล้วอะถ้าเกิดไปเชียร์สปาร์ตาปาร์คนะครับมันก็ มันก็จะเสียวอะเสียวสันหลังนะครับมันก็จะนั่งแบบร้อนตูดไปหน่อยดังนั้นวันนี้คิดว่าแมนซิตี้อ่ะเชียร์น่าจะลุ้นสนุกกว่าเยอะนะครับบอลบุกแบบนี้แล้วก็ชื่อชั้นห่างชั้นกันแบบนี้นะครับคู่นี้คิดว่าแมนซิตี้ถล่มสปาร์ตาปาร์คไปได้สี่ประตูต่อศูนย์นะครับเชียร์เรือใบสีฟ้า มาที่คู่นี้กันบ้างนะครับตีสองเช่นกันนะครับไลป์ซิกทีมจากเยอรมันจะเปิดเรดบูลอารีนาต้อนรับการเมืองของลิเวอร์พูลทีมจากอังกฤษ มาดูฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดของไลป์ซิกนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับส่วนฝั่งลิเวอร์พูลฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดชนะรวดนะครับน่ากลัวจริงๆมาดู head to head ที่เจอกันนะครับคู่นี้เจอกันมาสามนัดนะลิเวอร์พูลกับไลป์ซิกเป็นฝั่งลิเวอร์พูลที่เอาชนะไลป์ซิกไปได้ทั้งสามนัดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งสถิติที่สำคัญคือไลป์ซิกยังไม่สามารถยิงประตูลิเวอร์พูลได้เลย ดูความพร้อมของไลป์ซิกนะครับมาโกโรเซอร์ก็เกมล่าสุดบุกชนะไมนซ์สองประตูต่อศูนย์ในเกมลีกนะครับเกมนี้น่าจะมีการปรับทัพพอสมควรนะครับ ผู้เล่นบาดเจ็บก็ยังคงเป็นหน้าเดิมนะหน้าเดิมๆนะครับดาวิดรวมนะครับวิงแบ็กแล้วก็ซาเวียซาลาเกอร์นะครับก็มีปัญหาการบาดเจ็บเช่นเดียวกับนิโคลัสไซวาลนะครับแล้วก็มีพวกอาซานอูเอดราโอโกนะครับก็ยังเจ็บเหมือนเดิมไลป์ซิกนะครับระบบหลัง สาม สาม สี่ สอง หนึ่งนะครับตัวผู้เล่นหลักๆแนวรับมีวิลลี่โอบานนะครับลูคัสคอสเคอร์มันแดนกลางนะครับตัวเดินเกมมีอามาดูไฮดาร่านะครับอาตู เฟมิเลนนะครับส่วนแนวรุกชาฟีซีมอนนะครับเบนจามินซัสโกแล้วก็ลูอิสโอเพนดา ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์สล็อตนะครับก็เกมล่าสุดบิ๊กแมตช์เลยนะเฉือนชนะเชลซีในแอนฟิลด์สองประตูต่อหนึ่งนะครับก็เรียกได้ว่าชนะมาห้าเกมติดต่อกันแล้ว เกมนี้ยังคงไม่มีเฟเดริโก คิเอซ่าฮาวิเอเลียตนะครับอลิซงเบเกอร์แล้วก็ข่าวร้ายด้วยเดียโกโชต้านะครับเจ็บซี่โครงในเกมล่าสุดก็ต้องรอประเมินอีกครั้งหนึ่งแต่คิดว่าไม่น่าจะเสี่ยงใช้งานนะครับ เกมนี้ลิเวอร์พูลมีการปรับทัพนิดหน่อยนะครับแนวรับยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของลิเวอร์พูลเควินเคเลเฮอร์ผู้รักษาประตูนะครับแนวรับเทรนต์อาโนประจำแบ็คขวานะครับอิบราฮิมาโกนาเต้จับคู่กับฟานไดคอสตาซิมิคราสวันนี้มีโอกาสออกสตาร์ทนะครับ แดนกลางแม็กอลิสเตอร์ที่ได้พัก นะเป็นตัวสำรองในเกมกับเชลซีนะครับวันนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับกับไรอันกราฟเฟนแบกนะครับแล้วก็มีเคอร์ติสโจนนะครับวันนี้อาจจะพักโซโบแนวรุกสามประสานนะครับดาวินนูนเยสกองหน้าตัวเป้าหลุยดีอาร์สที่ได้พักในเกมเป็นตัวสำรองในเกมกับเชลซีเหมือนกันวันนี้ได้ออกสตาร์ทนะครับแล้วก็โมซาร่าคู่นี้นะครับแฮนดิแคปเปิดมาเป็นลิเวอร์พูลที่ดูดีกว่าครึ่งช่วงตัวนะครับ ศูนย์จุดห้า ซึ่งเกมนี้สนุกแน่นอนเพราะเป็นเกมที่ไลป์ซิกต้องเปิดหน้าเพื่อหวังเอาสามคะแนนแล้วนะครับหลังจากที่สองเกมแรกใน ยู ซี แอล เนี่ยไลป์ซิกแพ้รวดนะครับซึ่งต้องบอกว่าวันนี้มาสู้กับลิเวอร์พูลเนี่ยผมมองว่าวันนี้สู้กับลิเวอร์พูลได้สนุกแน่นอนนะครับโดยที่ วันนี้ลิเวอร์พูลอ่ะผมมองว่าก็จะเล่นเหมือนเดิมเพราะว่าบทหนักๆมาในพรีเมียร์ลีกนะครับก็อย่างที่ทุกคนทราบกัน ตอนนี้โปรแกรมเตะค่อนข้างถี่นะครับวันนี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ย มาตามสไตล์อาร์เนอร์สล็อตเลยนะเน้นคะแนนเน้นรัดกุมแล้วก็ใช้จังหวะฉาบฉวยความเร็วแดนบนมีอยู่แล้วหลุยส์ดีอาร์สโมซาร่ามีความเร็วมีความอันตรายในตัวอยู่แล้วนะครับเล่นงานแนวรับของไลป์ซิก ไลป์ซิกผลงานยังไม่นิ่งเลยนะครับ ยู ซี แอล เนี่ยขาดความเก๋าอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่แพ้ยูเว่คาลังนะครับนี่ยังคงคิดว่าลิเวอร์พูลจะเก็บสามคะแนนเหนือไลป์ซิกไปได้นะครับก็โจทย์ครึ่งช่วงตัวน่าเชียร์มากๆสำหรับลิเวอร์พูลนะครับคิดว่าเฉือนได้เหมือนเดิมนะครับตามสถิติที่เอาชนะไลป์ซิกได้อยู่แล้วคิดว่าวันนี้ลิเวอร์พูลเฉือนชนะไลป์ซิกได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็ฉิวเฉียดนะ เชียร์ลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้มากันที่คู่สุดท้ายประจำวันนี้นะครับแชมเปี้ยนส์ลีกยาวๆนะเพราะว่ามีแต่ทีมใหญ่ลงเตะกันทั้งนั้นนะครับเวลาตีสองเหมือนเดิม ยังบอยทีมจากสวิตนะครับเปิดบ้านเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับ ทีมจากอิตาลี ยังบอยห้านัดหลังสุดชนะสองแพ้สามนะครับส่วนฝั่งอินเตอร์มิลานห้านัดหลังสุดชนะสี่แพ้หนึ่งซึ่งเป็นการชนะสี่เกมติดด้วยของฝั่งผู้มาเยือน คู่นี้ Head to Head ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ความพร้อมฝั่งเจ้าบ้านยังสบอยกันหน่อยนะครับ เกมล่าสุดชนะมา สอง ประตูต่อ หนึ่ง เป็นการคว้าชัยนัดแรกในรอบ สี่ เกมของพวกเขาเลยทีเดียวนะครับ สภาพทีมเกมนี้ยังคงไม่มีไซดี้ยานโก้นะครับแพทริกไพเฟอร์แล้วก็ตองกายซูครูที่มีปัญหาการบาดเจ็บ ตัวอื่นพร้อมลงสนามนะครับ แนวรับนำมาโดยโมฮัมเหม็ดกามาร่านะครับมิดฟิลด์คู่กลางนะครับมีชิกอีอาเซ่นะครับจับคู่กับลูคัสลาโคนี่ส่วนแนวรุกนะครับวางพวกเซดริกอินเทนนะครับกองหน้าตัวเป้ามีเอบริมาคอเล่สนับสนุนนะครับเช่นเดียวกับฟิลิปอูกลินิก ส่วนฝั่งอินเตอร์มิลานงูใหญ่เกมล่าสุดเฉือนโรม่ามา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เฮมา สี่ เกมติดต่อกันแล้ว สภาพทีมเกมนี้ไม่มี สอง ตัวผู้เล่นนะครับฟรานเซสโกเดแชบี้ฮาคานชาลาโนกรูที่มีปัญหาการบาดเจ็บที่เหลือสมบูรณ์หมด งูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับวันนี้มาในระบบ สาม ห้า สอง แนวรับประจำการโดยเบนจามินปาวานะครับสเตฟานเดอร์ไฟอเล็กซานโดบาสโตนีแดนกลางนะครับนิโคโลบาเลล่านะครับดาวิเดฟรัตเตชีแล้วก็เฮนริกมาคีทายาน แนวรุกมีมากุสตูรามจับคู่กับเลาตาโลมาติเนสล่าตาข่าย คู่นี้เป็นอินเตอร์มิลานผู้มาเยือนดูดีกว่า หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ก็ยังบอยเพิ่งกลับมาชนะในเกมล่าสุดหลังจากที่แพ้มา สาม นัดรวดเลย ขณะที่อินเตอร์มิลานผลงานดีมากชนะมา สี่ เกมติด วันนี้ดูแล้วเกรดบอลเป็นอินเตอร์ดูดีกว่าทั้งหมดแม้ว่าจะต้องมาเยือนแต่คิดว่าจะเอาชนะยังบอยไปได้แบบไม่ได้ยากลำบากนะครับ นิ่มๆ สอง ประตูต่อศูนย์งูใหญ่ทำได้นะครับ นี่ก็เป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด เจ็ด คู่ประจำวันนี้นะครับ ก็แน่นอนว่ามีทีมใหญ่ๆทั้งหมดเลยที่เลือกคัดสรรมาให้ประจำวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็คอมเมนต์เข้ามาก็ได้นะครับ มีสิ่งติเตียนอะไรคอมเมนต์กันได้หมดนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ รวมไปถึงที่สำคัญนะครับ TikTok ของผมเน้นย้ำกันเหมือนเดิมนะครับเฮียเผือกแปะไว้ให้แล้ว รวมไปถึง แอท พี เค สามสิบสาม นะครับ ถ้าสนใจก็แอดกันเข้ามาเยอะๆนะครับ วันนี้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้พอแค่นี้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ